เข้า scatter ทีไป โอ้ยมาแล้วเพื่อน สวยครับเพื่อน 26,000สวยครับมา 14,000ไหลยาวแล้วกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วไง
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับมา Wild Bandito นะเพื่อนไม่ได้เล่นกันมานานแล้วนะ ไม่ได้หวดกันมานานแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ต้องหวดวายหน่อยนะเพื่อนนะ ว่าจะไปยังไง bet ละ 2,000 มา เรามาดูกันเพื่อน ว่าจะไหวไม่ไหวนะ ว่าจะไหวไม่ไหวนะ มา โหแล้วกูจะลดเพิ่มเบ็ดยังไงวะน่ะ แล้ววายลงโอ้โหแต่ยังไม่ได้อะไรนะเพื่อนนะ ขอให้มันไหลไหลอย่างเดียวนะ กำไรแน่นอนนะเกมนี้นะขอแค่มันไหลๆนะเพื่อนนะ แต่ถ้ามันนิ่งมันไม่ไหลเนี่ยแหละมันจะเป็นประเด็นนะเพื่อนนะสวยอยู่10ลงมาอีกทีไป โอ้โห เข้า scatter ทีไป เข้า scatter ทีไปโอ้ยมาแล้วเพื่อน สวยครับเพื่อน 26,000สวยครับมา 14,000ไหลยาวแล้วกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วไงครับมาแล้ว 43,000ยังไม่เข้า scatter เลย ของแท้ปะล่ะเพื่อน เข้ามายังไม่ถึง5นาทีเลยเนี่ย เข้ามาไม่ถึง5นาทีเลยครับ กูบอกแล้วของแท้ เบาเลยเบาเลย bet ละ100พอ bet ละ100พอโอเค วันนี้อยู่แค่5นาทีพอนะเพื่อนนะไม่ต้องอยู่กันนาน พอรับมาแล้ว 40,000 กว่าบาท รับมา 40,000 กว่าบาทแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็ไปดิครับก็ไปดิครับ มาดิครับ มาดิ มาดิครับ ยังหาไม่หายนะยังหาไม่หายนะที่งานเนี่ยที่แจ็คบวกกับเมลายนะ ผมนี่ยังขำมาครับ ผมนี่อย่างขำเลยครับ ค่อยๆปั่นไปนะเพื่อนนะ ค่อยๆปั่นไปนะเพื่อนนะ ค่อยๆปั่นไปเด้คูณ4แล้วเพื่อนแล้วได้วายมา1ตัวด้วยโอ้โหไม่ต่อนะเพื่อนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไป bet 2,000อีกทีไป ขอไป bet 2,000อีกทีไป เอ้ย โอเค ไหลมาลูก โอ้โหไม่ไหลเอาแค่นี้กว่านะเพื่อนนะวันนี้เอาแค่นี้ฝ่านะ ผมว่าสวยแล้วนะได้มา40,000แล้วอย่าไป ให้เขาดูดกลับนะเพื่อนนะ ถอนครับถอนครับเพื่อน โอเคฝากไว้ด้วยนะเพื่อนสำหรับ GG789 นะเพื่อนวันนี้มาให้ดูเท่านี้พอนะ เบาๆนะเพื่อนนะ โอเค เบาๆนะเพื่อนนะนี่ยังไม่เข้านี่เลย scatter เลยรอบมา40,000แล้ว โอเคครับเพื่อนฝากไว้ด้วยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะเพื่อนไหลแล้ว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 ยาวแล้วยาวแล้วเพื่อนมาอีก1,800และ Y 2 Y มาอีก3,400ครับเพื่อน โอ้ยบาย5,700โอ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไม่ต้องเข้าก็ได้นะ scatter อ่ะ โอเคครับเพื่อน ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนอยากเล่นเข้าไปสมัครเล่นกับผมได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวพาเล่นนะ ถ้าใครอยากเอ้ามาอีกถ้าใครอยากเล่นนะมาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนสำหรับวันนี้เอาแค่นี้พอนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ